สวัสดีครับ วันนี้ก็ นอกเหนือจากที่ผมรีวิวเป็นชุดๆนะฮะ ก็มีเหรียญย่อยๆที่ผมเก็บไว้นะฮะ เหรียญย่อยๆก็มีอย่างละเหรียญเท่านั้นเอง นะครับ บางรุ่นไม่ได้รีวิวก็ มี แบ่งปันให้กับ FC ไปเรียบร้อยนะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้อย่างละเหรียญเลย เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูก่อนอย่างละเหรียญนะครับ ว่าสวยแค่ไหน อันนี้รุ่นนำโชคหนึ่ง นำโชคหนึ่ง ตลับจะมีไก่เห็นไหม ปี 64 นะฮะ พระปี 64 นำโชคหนึ่ง เป็นยังไง นี่ เป็นยังไง เป็นเหรียญกลมนะฮะ ไม่มีห่วง เหรียญกลมไม่มีห่วง นี่ไม่มีห่วง ชื่อก็ดีแล้วไม่มีห่วงนะครับ หมดห่วง ลงยาแดงนะฮะ นี่ บอกเลยว่าที่ผมสะสมแต่ละรุ่นแต่ละ องค์นี้สวยมากๆ นี่ หน้าตาหลวงพ่อชัดไหม ชัดมากๆเลยนะครับ รุ่นนำโชค ไปไหนก็โชคดีมีชัย ลงยาคุยพื้น ลงยาแดง โอ้โห แรงเต็มสูบเลย เป็น masterpiece นะฮะ เป็น masterpiece ลงยาไก่ ไก่แจ้นะฮะนี่ อันนี้คือไก่แจ้นะฮะ ไก่แจ้เลยนะครับ ลงยาสวยมาก แล้วก็บริเวณใต้ตรงตูดไก่อย่างนี้ เขียนเงินทอง เป็นถุงเงินถุงทองนะฮะ มียันนี่ ยันสวยมากนะครับ บริเวณนี้ก็ตอกมียันนะฮะ 9 ยอด นะใช่ไหมใช่9ยอดไหม8 ยอดนะครับ 8 ยอด แล้วก็มีตอกโค้ดบริเวณนี้นะครับ มีโค้ดใบไม้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอกออ่างคือเนื้ออัลปาก้า โอ้โหโดยรวมคือสวยงามมากๆเลย นะครับ เหรียญหนา นี่มีความหนานะครับ คือสุดๆแล้วคือบริเวณด้านหน้า คือหน้าตาหลวงพ่อคมชัดนะครับ รายละเอียดอื่นๆก็คือเสริมนะครับ เสริมไป อันนี้รุ่นนำโชคนะครับ มีเหรียญเดียว ก็เลยรวมๆ คลิปนี้ขอรวมๆนะครับ คลิปนี้ขอรวมๆคลิปนี้ขอรวมๆมารุ่นต่อไปที่เก็บไว้ นี่ รุ่น เพชรพญาธร100 ปีนะฮะ นี่ก็ ที่เก็บก็คือมีความสวยแล้วกัน เป็นเนื้อทองแดงหน้ากากเงิน เอ้ยหน้ากากอัลปาก้า หน้ากากอัลปาก้า หน้ากากอัลปาก้าลมซาตินนะครับ นี่เขาเขียน พระราชมงคลวัชราจารย์ แล้วก็จะมีนี่พยศตรงสังกติ หน้าตาคมชัดสวยงาม มีความแบบเหมือนด้วยนะครับ เหมือนแล้วก็แก่ด้วย โอ้ สวยมากๆเลย ด้านบนก็เขียนว่าพระราชมงคลวัชราจารย์หลวงพ่อพัฒน์ ขอบเป็นป้องอ้อยนะครับ แล้วก็มีเม็ดไข่ เม็ดไข่ปลารอบ ด้านหลังเนี่ย จะเป็น หัวเป็นพญานาค หัวเป็นพญานาค นะครับ ตรงตัว ถึงท้ายเนี่ยเป็นสิงห์นะครับ อันนี้เป็นทองแดงลมซาตินนะครับ ตัวเลขนะครับแล้วก็มียันนะครับ สวยมาก คือสวยเลยนะฮะคือทุกอย่างก็ถือว่าเป็นพุทธศิลป์ความสวยคือออกแบบมาได้ค่อนข้างจะ แตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะฮะ แต่ละรุ่นก็มีความหมายอยู่แล้วนะครับมีชื่อรุ่นนะฮะเพชรพญาธร100 ปีนะฮะ มีความสวยมีความสวย อีกหนึ่งรุ่น แล้วก็มาดูต่อไป อันนี้จะเป็นโอ้นี่ไงเป็นสี อะไรอ่ะเขาเรียกเรนโบว์ไหม สีออก เรนโบว์นะฮะอันนี้เป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะฮะ คือ ผมว่ามันสวยมากอ่ะ สวยอ่ะลงยาดูดิอันนี้หน้าหลวงพ่อนะครับหน้าหลวงพ่อจะยิ้มมากนะครับยิ้มแบบปลื้มปิ่ม พุทธศิลป์เขาออกประมาณนี้นะฮะ ผมเก็บเป็นพุทธศิลป์นะไม่ใช่พุทธพาณิชย์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหัวพญานาคนะ หัวพญานาคนี่นะ เป็นหัวพญานาคเลื้อยมานี้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรสักอย่าง อันนี้จะเป็นอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นหงส์หรืออะไรสักอย่างนะครับหรือพญานาคก็ไม่แน่ใจ นะครับ แต่ว่าเนี่ยเป็นกระหนกอันนี้เป็นปีกเครื่องบินนะปีกเครื่องบินนะเบามากๆนี่อันนี้เป็น พญานาคนี่เลยเป็นพญานาคและน่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นไก่ฟ้านี่นะ อันนี้น่าจะเป็นไก่ฟ้าพญานาคนะครับ ชื่อรุ่นนะเมื่อกี้ผมยังไม่ได้บอกชื่อรุ่นนะ นี่เศรษฐีเหนือฟ้า โอ้คำว่าเหนือฟ้าหมายถึงว่า เสมาหงส์มังกรเป็นหงส์นี่ หงส์กับมังกรอ้าวเฉลยแล้วนะครับ เป็นหงส์นะเป็นหงส์แล้วก็มังกรนะครับเหนือฟ้าหมายถึงว่าหงส์ก็บินบนฟ้ามังกรก็บินบนฟ้านะครับ นี่รายการที่79นะครับปีกเครื่องบินซาตินโอ้ซาตินด้วยนะ ลงยาลายคลื่นเขียว คลื่นนะฮะเป็นคลื่นสีเขียว นี่นะฮะ ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาลึกล้ำมากลึกล้ำมากๆ โอ้โห ที่ระลึก100ปีนะฮะ2564เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับมีหงส์และก็มังกรโอ้สวยมาก โอ้เลข7นะฮะเลขตัวเดียวนะครับสวยมาก สวยมากๆเลยนะครับ บอกเลยว่า เก็บได้ทุกรุ่นน่ะถ้าพุทธศิลป์มีความหมายที่ดีแบบนี้นะฮะ โอ้โหสุดๆแล้วอ่ะ นี่คือรุ่น เศรษฐีเหนือฟ้า เศรษฐีเหนือฟ้า เหนือฟ้าจริงๆนะฮะเพราะว่า บินอยู่บนฟ้านะครับ ความหมายของเขา อันนี้ก็จะเป็น เหรียญทรัพย์รุ่งเรืองทรัพย์รุ่งเรืองปี64นะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับผมได้มานี่เป็นเนื้อ แบ็คโรเดียมนะครับแบ็คโรเดียมหน้าทองนะครับสวยมากๆนี่ อันนี้หน้าของพ่อค่อนข้างเหมือนนะ อันนี้ชุบทองมาแล้วนะครับถ้าเป็นเนื้ออื่นๆล่างๆก็อาจจะคมชัดแต่นี้ก็ชัดมากแล้วนะ เพราะว่าส่วนใหญ่พวกเป็นหน้ากากหรือจะเป็นทองทองเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ ยากที่จะคมชัดกว่าเหรียญแบบปั๊มปึ๊กเลยนะ อันนี้มีหัวควายนะครับ หัวกระบือหัวกระบือบริเวณนี้แล้วก็มีกระหนกนี่กระหนก ลายไทยนะครับ ทั้งขวาและซ้ายนะครับ ด้านบนเขียนหลวงพ่อพัฒน์แล้วก็ฉายาบุญญกาโม เน้นแบ็คโรเดียมนะแบ็คโรเดียมนี่ ตอกศาลานะโอ้โหนี่เลขหนึ่งนะเลขหนึ่ง นี่อันนี้น่าจะเป็นกระทิงนะ กระทิงคู่ หรือเมื่อกี้เป็นกระทิงนะนี่อาจจะเป็นกระทิงก็ได้นะความหมายไม่ใช่กระบือนะอาจจะเป็นกระทิงผมว่ากระทิงแหละ ชื่อรุ่นว่า นี่นะ ทรัพย์รุ่งเรืองอ๋อกระทิงแน่ๆนะครับกระทิงแน่ๆนะครับ แต่จริงๆน่าจะเป็นหัวกระบือจะดีกว่านะเพราะว่าไทยๆนะ นี่ยันนะครับแล้วก็มีกระทิงขวาซ้ายแล้วก็ยัน ก็ สวย สวยอีกแบบ จริงๆถ้าไม่ใช่แบ็คโรเดียมรายละเอียดจะชัดกว่านี้นะอันนี้เป็นแบ็คโรเดียมนะครับเป็นเนื้อบนๆนะฮะ ซึ่งราคาไม่ถูกเลยองค์นี้ราคาไม่ถูกนะครับกว่าจะลุ้นมาได้ก็ หลายตังค์นะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งรุ่นนะผ่านไปอีกหนึ่งรุ่น มาดูรุ่นเด็ดๆกันบ้างนี่ ผมบอกเลยนี่ชื่อรุ่นนะฮะ <coughs> พัดยศ100ปีโชคดี100ชาตินะครับชื่อรุ่นสุดยอดพัดยศ100ปีโชคดี100ชาติ โอ้โห ผมได้มาก็เป็นซาตินนะครับ อัลปาก้าซาติน มีความสวยมากๆ นี่ชัดไหม ถือว่าชัดมาก แล้วก็ลงยา ชื่อเลยพัดยศ100 ปี โชคดี100 ชาตินะครับ ตายไปแล้วนะครับ100 ชาติก็ยังโชคดีอยู่นะฮะ มา ด้านหลังเนี่ยเป็นพัดยศนะฮะ เป็นพัดยศ คมมาก แล้วก็น่าสะสมมากๆ หลายๆรุ่นนะ ผมว่า คือ ถ้าไม่เอาพุทธพาณิชย์นะ ผมว่าก็เก็บได้หลายรุ่นเหมือนกันอะ นี่ หลายรุ่นเหมือนกันนะครับ ผมบอกเลยว่า พุทธศิลป์เนี่ยแบบนี้เรากว่าจะได้มาเนี่ย เขาต้องเสียค่าบล็อกนู่นนี่นั่น เสียค่า โอ้โห กรรมการหลายอย่าง แล้วเราเช่าเหรียญ2เหรียญผมว่าคุ้มแล้วนะครับ คุ้มแล้ว เช่าแค่เหรียญ2เหรียญก็พอนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นรุ่นรวยพัดยศ100 ปี โชคดี100 ชาตินะครับ มา รุ่นนี้ก็สุดยอด รวยหมดหนี้ โอ้โห รวยหมดหนี้นะครับ ปี64 มา สวยมากๆ เดี๋ยวผมจะไม่อยากแกะเลยนะ เพราะว่า เป็นคล้ายๆกับพ่น เหมือนกับ เขาเรียกอะไรอะ พ่นทรายนะครับ ลงยานะครับ เนี่ย ลงยาแบบ สวยมาก แล้วก็เนี่ย ตรงนี้เขียนคำว่ารวย เหมือนหลวงพ่อรวยเลยนะ แบบนี้ สัญลักษณ์คล้ายๆกัน สัญลักษณ์เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็มีความสวยมากๆพ่นทรายเนี่ย เวลามันดำมันจะดำนะ ก็เลยไม่อยากจับ นะครับ กลัวมันจะดำ เนี่ย มีอากาศเข้าได้ แล้วจับดีไหม จับมือผมก็พอแล้ว จะได้เห็นชัดๆกัน นี่ นี่ฮะ สัญลักษณ์รวยนะครับ หน้าตาคมชัดมาก คมชัดมาก ไอ้ที่แดงๆเนี่ยติดเพราะว่ากำมะหยี่นะ มาในกล่องกำมะหยี่นะครับ ขุยกำมะหยี่มันก็ จะโดนนะฮะ เป็น masterpiece นะฮะ ด้านหลังเนี่ยเป็นไก่ฟ้า เป็นไก่ฟ้า ต่อคำว่าพัด แล้วก็ตัวเลข สวยมาก ไก่ฟ้าลงยาเนี่ยสวยจริงๆ เป็น masterpiece แล้วก็น่าสะสมมากๆ ดูดิ สวยมากๆเลย คือน่าสะสมนะครับ น่าสะสม มีราคาหลายตังค์นะครับ เหรียญนี้หลายตังค์ ก็ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะเช่าได้นะ ใครจะปล่อยให้ประมาณนี้ดีกว่านะฮะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีเงินนะจะเช่า ใครจะปล่อยให้ สำคัญตรงเนี้ยนะครับ สำคัญตรงนี้เลย บางคนเขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะฮะ เขาเก็บอย่างเดียว เก็บเป็นพุทธศิลป์ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ มาอีกหนึ่งรุ่นรวยเพิ่มพูน100 ปีนะครับ มาในกล่องกำมะหยี่ เดี๋ยวผมส่องให้ดูก่อน นี่หน้าคมชัดมาก โอ้เดี๋ยวผมแกะ ลงยาแบบขอบไล่สีนะครับนะ เหลืองแดงเขียว หน้าตาคมชัดมากเดี๋ยวดูด้านหลัง <coughs> มาดูด้านหลังกัน ดูด้านหลังกันนะครับด้านบนเขียน100 ปีเห็นไหม เหรียญหนา หนามากหนาตึกเลย นี่ด้านหลังเป็นไก่นะ รวยเพิ่มพูนนะครับอันนี้จะเป็นไก่แจ้นะฮะ โอ้ยสวยมาก สวยมากๆเลย เลขนะครับมีตอกตัวเลขแล้วก็มีถุงเงินถุงทอง แล้วก็มีเงินข้างๆโอ้สวยมาก สวยมากรวยเพิ่มพูนนะ โอ้โห เป็นไก่ตัวใหญ่นะครับไก่แจ้แต่ไก่ตัวใหญ่นูนเว้าออกมาเลยเหรียญหนามาก ดูดิหน้าตาของพ่อก็ดูดิคมชัดมากๆคมชัดเป็นเอกลักษณ์เลยรุ่นนี้นะครับ100 ปีข้างบนโอ้โหอันนี้เนื้อทองแดงลมซาติน มาในกล่องกำมะหยี่สวยงามโอ้โหเป็นอีกหนึ่งรุ่น หมดหรือยังหมดแล้วนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะที่ยังเหลืออยู่ ไม่ใช่ว่าเหลืออยู่คือผมสะสมอย่างละเหรียญ2เหรียญนะครับที่แบบสวยๆนะครับ ประมาณนี้ละกันใครที่ยังไม่มีก็หาตามแบบผมก็ได้นะครับ เป็นไกด์ไลน์นะครับก็ไปแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ